คนเป็นพ่อแม่ไม่เคยกลัวฟ้า ไม่เคยกลัวฝน ไม่เคยกลัวหนาว กลัวอยู่อย่างเดียวคือกลัวลูกของตัวเองจะไม่มีกิน แม่ไม่หิวถ้าลูกยังไม่อิ่ม แม่ไม่ยิ้มถ้าลูกยังร้องไห้ แม่ยังทุกข์ถ้าลูกยังไม่สบาย แม่จะหมดห่วงลูกได้ก็ต่อเมื่อวันที่ลมหายใจของแม่ไม่มี ทำคนอื่นร้องไห้เสียใจเป็นพันครั้ง ยังไม่บาปเท่าทำพ่อแม่ร้องไห้เสียใจเพียงครั้งเดียว อย่ารำคาญความห่วงใยของพ่อกับแม่ เพราะไม่ว่าคุณจะมีเงินล้นฟ้ามากแค่ไหน ก็หาซื้อความห่วงใยของพ่อกับแม่ไม่ได้นะคะ บางทีการเลี้ยงลูกดูเหมือนง่าย แต่แอบซ่อนความกดดันไว้มากมาย เชื่อนะคะว่าคนเป็นแม่ทุกๆคน สู้เพื่อลูก สู้เพื่อวันพรุ่งนี้ สู้เพื่อความฝัน สู้เพื่อลบคำดูถูก สู้เพราะไม่มีทางเลือก สู้เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง และสู้เพื่ออนาคต ลืมอะไรลืมได้ แต่อย่าลืมคนที่เลี้ยงเรามา ถามไถ่ท่านบ้างนะ พ่อแม่ไม่ใช่แค่ผู้มีพระคุณ แต่เป็นคนที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข แม่ทำไมฉี่รดที่นอนอีกแล้วอ่ะ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่ากระโถนน่ะมันอยู่ข้างเตียง วันนั้นก็บอกว่าจืด พอมาวันนี้ก็บอกว่าเค็ม ผักก็ลวกแล้วลวกอีกจนเปื่อยก็ยังบอกว่าแข็ง ยังจะให้หนูทำยังไงอีก เอาอีกละ ทำไมกินหกเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะแม่ หนูไม่มีเวลามาตามเก็บตามเช็ด หนูต้องรีบไปทำงาน อยู่เฉยๆดีกว่านะแม่ อย่าอยากช่วยหนูเลย แม่ช่วยหนูทีไรหนูเหนื่อยกว่าเดิมทุกที ถ้าแม่อยากช่วย แม่ช่วยอยู่เฉยๆดีกว่า รักพี่มากก็ไปอยู่กับพี่ซะ จะมาอยู่กับหนูให้มันลำบากใจทำไม อายุปูนนี้แล้วยังจะให้สอนอีกเหรอแม่ กี่ครั้งแล้วที่เราพูดโดยคิดว่าไม่ตั้งใจ แต่มันเสียดแทงจิตใจของคนเป็นแม่ จนอยากจะกลั้นใจให้ตายในวินาทีนั้น อย่ารอให้ต้องกอดรูปท่านแล้วร้องไห้ เราเหลือเวลาพูดคำว่าสุขสันต์วันแม่ให้กับแม่อีกกี่ปี ลองถามใจตัวเองดู เวลาแม่พูดกับลูก แม่จะนึกถึงความรู้สึกของลูกเสมอ แต่เวลาที่ลูกพูดแรงๆใส่แม่ ลูกเคยนึกถึงความรู้สึกของแม่บ้างไหม จากใจของคนเป็นแม่